เฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคน ที่มาตามแนวทางรัฐบาลไทยของเลขมีที่มา วันที่16ธันวาคม2568เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน เลขมีที่มานั่น เพิ่นจับเลขวิ่ง เพิ่งพลาดเป็นงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจับเลขวิ่งก็ได้ ที่จริงแล้วมันก็มีมาอยู่พี่น้องเลขวิ่งของเพิ่น5กับ2เลข6ตัวก็มา2ตัวมันเป็นหยังคือมา2ตัว เพราะว่า เลขบนล่างน่ะมันมีแค่เลข2ตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง บนล่างน่ะมีแค่เลข2ตัวหนึ่ง มันก็มีแต่2กับ5หนึ่ง เลขล่างบัด22แม่นบ่ เลขบนบัดอัน52ไปจังซั่นเห็นบ่แต่หลักร้อยก็ยังเป็น2อีกเห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ จับคู่บ่เข้า เพิ่นจับคู่บ่เข้าแต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่ว่ามันเป็นเลขวิน ก็ บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาวินเอาเนาะพี่น้องเนาะมันก็มาแต่52กับ5นี่ เลขวิ่งเพิ่นมาจับ7กับ4เห็นบ่เข้าพี่น้องบ่มีจักตัว เพราะว่าเลขบนล่างมันมีเลขแค่2ตัวนึงเนาะมีแต่2กับ5หนึ่ง ก็จับบ่เข้าแล้ว เห็นบ่ เลขวินมา52แล้วก็เลขล่างก็22เนาะพี่น้อง เห็นบ่ เลขมันเป่ามันเบิ่น จังใดได้เอาใหม่พี่น้องแก้มือใหม่ จับเลขวิ่งบ่เข้าเพิ่งหลุด16ธันวา เลขมีที่มา บนล่างคือเก่าล่ะพี่น้อง แล้วก็บ่ได้ปักหลักพร้อม เบิ่งเลขวินมัน 0 1 6 5 8 9เนาะพี่น้อง โอ้ หานี่มาอยู่ตำแหน่งเก่าเลยเนาะ ส่วนเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขวิ่ง 0 6ส่วนเลขวิ่งเพิ่นจับให้0กับ6เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมักหามักเก้าก็ จับเอา เพิ่นเน้น0ก็หัวตะหลุดเป็น งวดแรกแล้วพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นจับเลขวิ่ง เพิ่นเน้น0 0กับ6เน้นที่0 05 09มักบ่พี่น้อง บ่มักเพิ่นจับเฮาก็จับเอาเด้อ06 08ถ้ามัก0นะ68 69 เพิ่นจับให้ซ้ำนี่แหละพี่น้องสี่คู่สี่หางนี่แหละ ตัวเพิ่นจับให้ เพิ่นสิจับให้จั่งซี้มาตลอดทุกงวด พี่น้องบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาวินเอาอยู่ในตารางนี่ อันนี้เป็นตัวเน้นเพิ่นดอกนี่ เพิ่นเน้นติดศูนย์นี่ พี่น้องคันมักคันชอบก็หาลอตเตอรี่กัน ต้องเขียนบอกเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีเลขลาวนำ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ อันนี้คือเลขมีที่มา 16 ธันวา 2568 เลขมีที่มา อันนี้เลขวินนี่ 01 65 89 อันนี้คือเลขวิน เพิ่นให้วิ่ง 0 กับ 6 เน้นที่ 0 05 09 68 69 บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นจับหลุดเป็นงวดแรกนี่แหละ เพิ่งหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเพิ่น เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม คันมักกะจัด บ่มักกะผ่าน ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม เอามันๆ กันพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีครับผม